วันนี้มาไหว้คุณยายสะอาด ศรีนวล แม่ของ ยายสวงสะอาดจิต ตาโทน ยายทองสุข ยายตาด ปู่ศรีช้างกุด ย่าพวง น้าใช้ ยายโต๊ะและญาติญาติทั้งหลาย ที่วัดพาลูกกับเมียมาไหว้ คุณยายสะอาด และน้าเปียก ญาติญาติทั้งหลาย มี ตาโทนยายตาด ยายโต๊ะเป็นต้น มาเปลี่ยนพวงมาลัยให้น้าเปียก น้องชายของแม่ พาลูกหลานและสะใภ้มาไหว้ ญาติญาติ น้อยมาบรรจุ ที่วัดกกกากใน มหาชัย สมุทรสาคร